สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมา คิว แอนด์ เอ หลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี มือถืองบ สามพัน ที่พีซื้อมา บอกเลยว่ากับเรทราคาไม่เกิน สามพัน ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี ใต้คลิป บางที่เราค้นหาอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้ซื้อผ่านลิงก์ของพีที่พีแนบให้ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ที่พีแนบผมเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับผมตัวนี้พีก็กดซื้อผ่านลิงก์นี่แหละผมก็คือได้รับของมาแล้ว พี่จะมารีวิวว่าเฮ้ยหลังจากใช้งานที่เพื่อนหลายคนถามมาเยอะมากสำหรับเจ้ามือถือตัวนี้ ราคาที่แบบเรท สามพัน จริงๆ ราคาเรทไม่เกิน สามพันห้าร้อย สับพีก็ถือว่าคุ้มนะครับผมตัวนี้เนาะสเปคบอกเลยว่ากินขาดเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าอัปเดตเป็นตัว Realme นะผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันสี่นะผมตัวนี้แล้วก็เป็น Android สิบสาม ครับบอกเลยว่า ROM ในการใช้งานคือดีมากมีความเสถียรมากครับตามแบบของ Realme ครับ ROM คือดีจริงครับหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว Full เอช ดี Plus เก้าสิบ เฮิรตซ์ คือหน้าจออย่างสวยผมตัวนี้เป็นแบบดีไซน์แบบหยดน้ำครับซึ่งสำหรับพีนะดีไซน์แบบนี้ในปี สองพันสี่ ก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ลงตัวตัวมากนะผมตัวนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์คือสวยชมถ้าพี่ผมซึ่งคำถามนี้มาเยอะมากๆครับพี่ครับระหว่างมือถือเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี สับแล้วก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด ห้า จี หรือว่า Realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ถ้ามีงบไม่เกิน ห้าพัน พี่ก็ขอแนะนำเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ ห้า จี หรือว่า Realme สิบเอ็ด ห้า จี ครับสเปคบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากครับถ้าเลือกสเปคยังไงตัวนี้ก็ดีมากๆครับก็ราคาผมแตกต่างเกือบ สองพัน น่ะ แต่นี่คือจัดเต็มครับ ซี พี ยู ผม Dimensity หกหนึ่งศูนย์ Plus ห้า จี แรม แปด จิก กับ ROM สองห้าหก กับ แรม แปด จิก ROM หนึ่งสองแปด สพีอะแรม สี่ จิก บวก สี่ จิก ตัวนี้ก็ยังเพียงพอครับใช้งานคือดีมากครับกล้อง skin tone อาจจะไม่สู้รุ่นพี่ครับแต่ตัวนี้พี่บอกเลยว่ากล้องหน้าโคตรเทพแล้วดีมากครับผมตัวนี้ซึ่งถ้ามีงบเนาะงบจำกัด สามพัน ไปรุ่นนี้แต่ถ้าของหมดขออภัยจริงๆครับเพราะว่าของบางทีมันหมดจริงเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี เนี่ยของมันหมดง่ายมากครับซึ่งพี confirm เลยว่าของมันหมดง่ายจริงครับแต่ถ้าใครมีงบผมตัวนี้บอกเลยว่าคือมันครบมันจบกับราคา rate ห้าพัน ได้รับขึ้น ห้า จี เล่นเกมก็ดีครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ผม body ก็มีความสวยงามที่แตกต่างผมนี่ครับดีไซน์นี่ครับให้ดูเลยดีไซน์ครับนี่อันนี้เป็นกล้องนำเจาะรูนะครับ ดูครับ อันนี้ touch หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผม นี่ touch ดีมากครับ ทั้งคู่บอกเลยว่าการ touch screen อ่ะ พี่ว่าไม่ได้แตกต่างกันมากครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถือว่าสูสีกันดีครับผมตัวนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้กล้อง นี่ครับให้ดูเลยกล้อง นี่กล้องจะมาให้ผม ซึ่ง skin tone ยังไงกล้องของเจ้าตัว Realme ก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ เป็นมือถือที่ใช้งานสำหรับพีถือว่าดีครับผม แล้วก็คำถามมาผมถามว่าสเปคมันเป็นไงบ้างสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้ครับผมเล่นเกมมันดีไหมคำถามนี้มาเยอะมากๆครับ ซึ่งพีขอรีวิวตรงว่าพีใช้งานมาเป็นไงเล่นเกม อาร์ วี ปรับ หกสิบ เฟรม บอกเลยว่าไหลเลื่อนผม ROM หนึ่งสองแปด กับแรม สี่จิกบวก สี่จิกถือว่าดีมากผมเก็บชิมแพ็กพี่ปรับเป็นต่ำๆก็ถือว่าสมบูรณ์แบบผม พับ จี Mobile พี่ปรับเป็นสมดุลถือว่าสบายหายของผม อาร์ วี พี่ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม จัดการ frame rate ถือว่านิ่งดีมากครับ Free Fire Max พี่ปรับเป็นสูงสุดสบายหายห่วงผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าโคตรคุ้มมากครับผม คือเป็นมือถือที่คุ้มมาก ห้าจี คุ้มมาก เอาไปใช้ hotspot ผมกับเจ้าตัว Realme Pad เอส อี ต่างๆ ตอนนี้ Realme Pad เอส อี ราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากครับ แล้วก็เจ้าตัวถ้าใครมีงบ เดี๋ยวได้ลำโพงคู่หน้าจอ AMOLED ไปตัว Realme ไปตัว Redmi Note สิบสาม ครับ ราคาไม่เกิน ห้าพัน บอกเลยว่าสเปคดีมาก ลำโพงคู่หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ตัวนั้นก็ถือว่าคุ้มครับ เดี๋ยวพี่ขอแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม มาดูว่า เฮ้ย ตัวนี้มีคำถามที่คำถามเยอะเหมือนกันครับว่ามันสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ไหม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สุดคือหนึ่งเทราไบต์ครับ คือพี่แกให้มาคือสะใจมากครับหนึ่งเทราไบต์สำหรับพีถือว่าดีมากผมตัวนี้นี่ครับ เพิ่มที่ช่องใส่ซิมผมได้เลย ซึ่งบอกเลยว่าในการเพิ่มก็ถือว่าง่ายได้ผมไม่มีอะไรซับซ้อนดึงออกมาก็ใส่ micro เอส ดี card ได้เลยผมตัวนี้ แล้วก็ถามเหมือนกันว่ารุ่นนี้สามารถชาร์จแบตแล้วอยู่ได้ทั้งวันไหม แบตตัวนี้ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์สำหรับพีก็ถือว่าเป็นมือถือที่เฮ้ยมันดีนะ ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถอยู่ได้ทั้งวันได้อย่างเพียงพอครับ ซึ่งพี่เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น TikTok ถือว่าสบายหายห่วงครับ หนึ่งวันนี่บอกเลยว่าแบต ซึ่งพีใช้งานบอกเลยว่าเกือบ สอง วัน standby ตอนนี้แบตเพิ่งไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมบ้างผมตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก พี่ครับ ตัวนี้อีกถามอีกว่ามีรูหูฟัง สามจุดห้า ไหม มีครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านหูฟัง True Wireless ได้ แต่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีหูฟัง สามจุดห้า ให้เราด้วย ซึ่งบอกเลยว่าคือดีจริงเยอะเลยว่าดีมากในการใช้งานครับ ตัวกล้องมันเป็นไงบ้าง คำถามนี้เยอะเหมือนกันว่า พี่ครับ กล้อง ห้าสิบ ล้านกับกล้องหน้า แปด ล้าน คุณภาพตอนในปี สองพันสี่ มันเป็นไง ซึ่งพี่ให้ดูเลยว่าพี่ไปถ่ายมาครับ บอกเลยว่าตัวกล้องเก็บสีสันของภาพธรรมชาติคือดีจริงครับ คือกล้องคือโคตรดี อันนี้พี่ถ่ายมาเห็นไหม Shot by PrePlay ครับ Realme ซึ่งพีถ่ายมาจริงๆครับผมตัวนี้โคตรชอบคุณภาพเลยผม บอกเลยว่าคุณภาพคือกินขาดมากครับ สีสันเก็บโคตรดีครับ เก็บธรรมชาติ เก็บ balance ของภาพ คือทำ skin tone แล้วก็ balance ของสีสันถือว่าดีครับ มีการตกแต่งครับ มีการแบบใช้ฟิลเตอร์แต่งเพิ่มได้โอ้สุดยอดครับ บอกเลยว่า ROM ของ Realme เนี่ยเป็นเป็น ROM แบบระดับแบบใช้งานดีอยู่แล้วครับผมตัวนี้เชื่อใจได้ผมนี่ครับ กล้องหน้าบอกเลยว่าทำ portrait ก็ถือว่าสุดยอด เอ ไอ ทำ แปด ล้าน portrait ถือว่าสุดยอดผมบอกเลยว่าทุกช็อตสามารถใช้งานคือบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ ใช้งานได้ดีจริงครับ นี่ครับ ถ้าแบตหมดไม่ได้เสียผมเพราะตัวนี้สามารถ support ในการ fast charge คือ สิบแปด วัตต์สพีถือว่าเพียงพอมากครับ นี่ กล้องหน้าบอกเลยว่าสีสันคือดีมากครับ ซึ่งพีโคตร happy กับการถ่ายรูปของเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้าG มากๆครับ แล้วก็ถามว่าเชื่อมต่อหูฟังมันเป็นไงบ้างมันเลยไหมบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง ครับ บอกเลยว่าสบายผม support Wi-Fi เวอร์ชันอะไร ซึ่งหลายคนถามเยอะก็มันสามารถใช้ hotspot ทั้งเป็น Wi-Fi เวอร์ชัน สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า สามารถแชร์ได้ผมตัวนี้นะครับผมนี่แชร์ได้ ซึ่งบอกเลยว่าจบครบครับผมตัวนี้ hotspot ก็แชร์ได้ แล้วก็บลูทูธก็ใช้งานง่ายผมตัวนี้ แล้วก็ผมมันมีการโคลนแอปไหม ซึ่งหลายคนถามเยอะมากว่าสามารถโคลนแอปได้ไหมครับ ซึ่งพีขอตอบเลยนะครับว่ามันสามารถโคลนได้เกือบทุกแอป สุดยอดมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าสุดยอดจริงสับพีรู้สึกว่า happy มากในการใช้งานตัวนี้ครับผม บอกเลยว่ามันสุดสุดมากสับคนถามเยอะมากคือคำถามนี้ก็เยอะเหมือนกันครับลำโพงมันเป็นไงบ้างลำโพงลำโพงลำโพงแล้วมาดูลำโพงว่ามันเป็นไงเนาะ ซึ่งสับพีพีก็รู้สึกว่าลำโพงก็ถือว่าไม่สามารถสู้ลำโพงสองตัวได้ แต่ลำโพงหนึ่งตัวสับพีถือว่าเพียงพอเล่นเกมถือว่าลำโพงเสียงดังฟังชัดดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าลำโพงสับพีถือว่าเสียงดี และสามารถปรับตัวลำโพงได้สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พี่แกให้มาคือโหดมากหลังจากพี่อัปเดตมาคือสุดยอดครับ
You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
บอกเลยว่าเป็นตัวจบแล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับผมแล้วก็หน้าจอถือว่าสวยครับ แล้วก็ทัชกดถือว่าดีมากครับ แล้วก็คำถามต่อไปถามว่าเช็ค Wi-Fi ที่เชื่อมต่อเวอร์ชันห้า ให้หน่อยว่ามันสามารถรับได้สูงสุดครับผม ซึ่งพีใช้เน็ตตอนนี้คือพีใช้เน็ตประมาณ สามร้อย เมกครับ มาดูว่ามันจะสามารถ speed test ได้เท่าไหร่ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ พีรู้สึกว่าสุดยอด มาดูว่ามัน speed test เท่าไหร่นะครับมาดูนะครับผม ถ้าเกินแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือสุดยอดมากแน่นอนครับผม นี่มาดู สุดยอดครับ และเหลือและเหลือมากเลยครับ บอกเลยว่าสุดยอด คือบอกเลยว่าสุดครับ พี่แกให้มาขนาดนี้ ราคา สามพัน ครับ บอกเลย <laughs> อันนี้คือแบบประชดเฉยๆครับ แต่จริงๆมันก็ใช้งานดีมากๆครับผมตัวนี้เนาะส่วนผมพีเพขอจบคลิปในการที่พีเอามา คิว แอนด์ เอ แล้วก็รีวิวเนาะให้ดูว่ามันเป็นไงผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมสวัสดีขอบคุณครับ